ว้าย เสียงเดือดพี่ทำไมดังปุบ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 ขนาด โอ้ มันเดือดแรงจริง ปิดไฟแล้วเด้อ คน หอมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ กาแฟหอมสุดยอดเลย พี่กาแฟ นะ วันนี้เด็กดื้อดิ พร้อมไปมากเลย หน้าไม่ดูนี่แหละ แต่ไม่ว่า ไม่ว่า ว่าให้ก็ไม่ได้นะ จะงับคุณแม่อีกแล้ว พร้อมจวบ อ่ะ บอกคนก่อน เดี๋ยวพี่กาแฟไปเล่นก่อนนะคะ แม่มี วันนี้มีอะไรอ่ะ น้ำ <laughs> มิกซ์เบอร์รี่ แล้วก็น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็น เดี๋ยวเอามาใส่ด้วยกันกับกาแฟหอมๆ ตอนนี้กาแฟหอมไม่ไหวละ ไป พี่ไปเล่นเลย พี่ไปเล่นเลย ไปเลยลูก เอา ไม่ไป <laughs> ไม่ไปเหรอคะ นั่งรอแม่อยู่นี่นะ แม่ไปทำกาแฟนะคะ อ่ะ เอาที่สบายใจ นั่งเก้าอี้แทนคุณแม่แล้วค่ะ ตอนนี้ ดีละ จะได้ไปทำกาแฟสบายๆ เลย ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้นไป แต่นี่มีอะไรจะบอก <laughs> ทิ้งพี่กาแฟไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็มาเอา เขาเรียกอะไรอะ กาแฟ <laughs> ทำเป็นเมกาโน่ แล้วก็แช่ไว้นิดนึง ทุกอย่างแช่ฟรีซหมดเลย นี่ชอบเย็นจัดๆ อันนี้น้ำมิกซ์เบอร์รี่นะทุกคน แล้วก็น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็น <laughs> วันนี้เราก็แค่ อุ๊ย ชิวๆ เอามารวมกัน เป็นกาแฟมิกซ์เบอร์รี่ น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็นไปอีก มันก็ต้องมีน้ำแข็งเนาะ เย็นไม่พอ เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาก่อนค่ะทุกคน เก็บทุกอย่างไว้ในฟรีซเหมือนเดิมก่อน ไปเอาน้ำแข็งเพิ่มมาก่อน เท่านี้ก็คงพอ ได้มาแล้ว <laughs> มา ทุกอย่างออกมาจากฟรีซเหมือนเดิม แต่ว่าจะใส่แค่เนี้ย ไม่รู้ได้ไหม มีน้ำแข็งอยู่นิด เอามาให้หมดเลยจ้ะ มันต้องแกะซะทุกอันเลยเหรอ แกะไว้ แกะไว้ ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้แอบกินของส้มไปนิดนึง ลืมไปว่าจะทำกาแฟ แกะไว้ มาค่ะ ไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว จัดการ ใส่น้ำสับปะรดภูแล สกัดเย็นไปค่ะ ไม่หมด ลองจิบแล้ว กลมกล่อมมาก หวานธรรมชาติอะ ของธรรมชาติของตัวเขาเลย หลังจากนั้นใส่ไปค่ะ มิกซ์เบอร์รี่ โป๊ะ แล้วสีกาแฟเขาจะตัดกันยังไง มาค่ะ ถึงเวลากาแฟ อุ้ยหอมมา เปิดมาก็หอมเลย ว้าว สีเขากลืนไปกับมิกซ์เบอร์รี่นะทุกคน แต่ว่าด้านบน เป็นสีกาแฟอยู่ ตาแดง <laughs> ช่วงนี้ดอกที่บ้านออกเยอะ เอาแต่งแก้วซะเลย สวยงามพอไหมทุกคน เดี๋ยวที่ถ่ายรูปก่อนดีกว่า ว้าว สวยงาม <laughs> สำเร็จเสร็จแล้ว กาแฟมิกซ์เบอร์รี่ น้ำสับปะรดภูแลสกัดเย็น เรียงลงมาจากชั้นบนลงล่าง <laughs> กาแฟมิกซ์เบอร์รี่ น้ำสับปะรดสกัดเย็น ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอดึงหลอดเข้ามา ดูดบนๆก่อน กาแฟละมุนมากอะ เป็นอเมริกาโน่เนาะ อเมริกาโน่ ละมุน <laughs> เดี๋ยวจะดูดกาแฟหมด นี่ แล้วก็ ลงไปชั้นล่าง ได้กลิ่นสับปะรดละ เมื่อกี้ตอนดูดด้านบนได้กลิ่นเบอร์รี่นะ เพราะว่าเบอร์รี่เขาอยู่ชั้นถัดกับกาแฟ เย็นสดชื่นมากๆเลยทุกคน ขอเอาดอกสวยๆนี่ออกก่อนได้ไหมอะ กับโรสแมรี่เนี่ย <laughs> คนค่ะ ได้คน ให้เข้ากัน หอมนะ เมื่อกี้หอมกาแฟแล้วก็หอมมิกซ์เบอร์รี่ตามมาติดๆ แต่ว่าพอดูดไปข้างล่างอะ หอมกาแฟเสร็จหอมสับปะรดก่อนเลย สับปะรดภูแลหวานธรรมชาติ กลมกล่อมมากๆ คนให้เข้ากันแล้วแบบอร่อย เข้ากันลงตัวอีกแล้ว ไม่หวานมากนะทุกคน แต่อร่อยมากๆ เย็นและสดชื่นค่ะ มาค่ะ มา อ๋อ อร่อยเกลี้ยง แล้วเพิ่งนึกได้ เด็กหายไปไหนนั่งตรงนี้ <laughs> สงสัยไปนอนบนบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ